สวัสดีจุงกะนะครับครับผมจะเปิดร้านอาหาร ชื่อว่าร้านตำนานสุรินทร์นะครับทำกับพี่บัวขาวนะครับ ทำกับพี่บัวขาวพี่บัวขาวเขาบอกว่าห้ามใช้คำว่าหุ้นเอาเป็นว่าเราร่วมกันสานตำนานสุรินทร์แล้วก็เสียยุทธนะครับเนเสียยุทธเสื้อแดงเนี่ยนี่ <laughs> เราทำกันสามคนนะครับ ก็จะมี ไม้ไทยไปทางไหนล่ะ
นู่
เราจะทำเป็นวงดนตรีนะครับ
ไปไหนแล้วเข้าป่าไปแล้ว
สไตล์ อีสานนะครับ
อีสาน
นี่คือกำลังช่างกำลังวัดมุมวัดระดับนะครับที่จะทำร้าน นี่คือวิศวกรออกแบบร้านนะครับ เบิ้งเราเนี่ยวิศวกรออกแบบร้าน ครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เลย ถึงสามเดือนไหมไม่น่าจะถึงแล้วมั้งเนาะพี่ยุทธเนาะ ต้อง
ไม่ถึง
ต้องเอาให้เสร็จก่อนเนาะ
สามเดือน
เราเดี๋ยวเราจะเปิดเหมือนคล้ายๆร้านของพี่จอนนี่อ่ะถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมเอารูปร้านพี่จอนนี่มาแปะให้ดูเราจะทำร้านลาบนะครับชื่อร้านโรงลาบตำนานสุรินทร์นะครับ อยู่ในนี่ก็สิมีแต่ศิลปินจังหวัดสุรินทร์ที่เราจะมาผลักดันเข้าไป ออยู่ในลานเฮาเขาจะมาโชว์ความเป็นคนสุรินทร์นะครับขแม่ยืนก็ไม่พลิกเนอะ <laughs> อยู่ๆยายมานองมายายขแม่มานะอาจจะใช้ยายยายขแม่มา
อ่ะ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะก็อย่าลืมนะครับตำนานสุรินทร์เร็วๆนี้นะครับท่านจะได้พบกับหลากหลายในการแสดงบนด้านหน้าเวทีและด้านหลังเวที
เออ <laughs> ยายขแม่ยายขแม่ยายขแม่โอ้ย
ฮะ เออจุยเคลียโมทิวเนอะ
เออ
มาเสาะเสรนเยิงนะร่ารอบโมปีมึงก็เออลบโมปีจากเมืองนอกเมืองนาเออ
อ่า ก็ไม่พลิกเด้อ
อยากมาสัมผัสกับตำนานสุรินทร์ตำนานเก่าๆของศิลปินเอ่อศิลปินอีสานใต้เออ
อ่า อ่า ศิลปินอีสานใต้นะครับ
ก็มาเจอกันได้ที่ตำนานสุรินทร์นะครับ
นี่นี่อยู่ตั้งอยู่ตรงไหนตำนานสุรินทร์ตั้งโนตราตั้งโนตรา
ตลาดไอคิวเมืองใหม่
ตลาดไอคิวเมืองใหม่นะครับขอ
โอเค ทางเข้าออกสะดวกสบายมาก
เส้นสาย
สายเลี่ยงเมืองสายเลี่ยงเมืองครับ
สายเลี่ยงเมืองสุรินทร์เส้นไปปราสาท
โอเคใช่
เส้นไปแยกหนองเต่าเนี่ยเนาะ
อืมใช่
แล้วก็เราอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือโรบินสันสุรินทร์นะครับ
ใช่
เราอยู่
ทางไปแมคโครเงี้ยใกล้ๆกันใช่
ติดติดเมืองเลย เอ่อโนโนบิดเมืองเลยมนุษย์เสรนยึงก็ไม่พลิกเนอะ
อ่า
มานะ
ครับ
มนุษย์เสรนยึงก็ไม่พลิกก็ไม่พลิก โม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 มากินลาบ
อ่า อ่า
เออโมทิวโมทิวนะเนอะ
เออ
<laughs> ธรรมดาที่ไหน
เที่ยวที่ไหนไม่ถูกอกถูกใจอย่าลืมตำนานสุรินทร์
นี่โล
พระเอกใหญ่ไหมไทยทุกค่ำคืน
นี
เสียงอ่ยู่ใสเสียง
เออ
Coming soon.
โรงลาบตำนานสุรินทร์นะฝากไว้ด้วยนะครับทำกันอยู่สามคนนะครับมีคนกรุงเทพ พี่บัวขาวแล้วก็เสียยุทธนะครับพี่บัวขาวก็เขาเขาอยากมาร่วมสนุกด้วยอยาก ตัวตัวเราเองเราด้วยแหละล่ะแต่ว่าพูดถึงว่าแกอยากมาสานตำนานสุรินทร์นะครับอย่าลืมนะพี่บัวขาวเลยนะธรรมดาที่ไหนขอบคุณนะฝากด้วยนะครับร้านตำนานสุรินทร์เดี๋ยวขึ้นโครงสร้างยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับผม